สวัสดีทุกท่านเลิกดีมาแล้ว ก็คงไม่แคล้วประกวดมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครขอบอกไม่แผ่วอิงฟ้ามาแล้วไฟลุกแน่นอน ฝากเป็นแรงเชียร์เป็นกำลังใจ นางงามน้องใหม่ หน้ามนคนนี้ เออ เออเออเออ เออ
อิงฟ้าวราหะมิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร